เอาแก้มไม้ข้าจูบซะดีๆ
พี่ขวัญรีบไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่พ่อข้ากับพี่เรินจะเอาดาบมาฟันหัวเอา
พี่ขวัญเขาแล้วมันเกี่ยวเรียนมีต่างหากเล่า
คนมาช่วยลงแขกเกี่ยวข้าวก็ยังมาไล่กับหมูกับหมา เออ
คลองที่เรียมเคยเที่ยวเคยท่อง เมื่อเราสองต่างว่ายต่างว่องล่องไหลไม่เว้น เช้าสายบ่ายเย็น
พี่รักเจ้า เหมือนใจจะขาด
ขวัญลงเล่น กับเรีย
ข้าจะขอรัก ขอรอเจ้าแต่เพียงหญิงเดียว
พี่ขวัญ
ข้าขอเลือดข้าเส้นต่อหน้าศาลเจ้าพ่อไซ
เลิกรักกับนางเรียมซะ เองจะคู่กับลูกบ้านไหนข้าไม่เคยเกี่ยวยกเว้นลูกบ้านไอ้เรื่อง
พ่อตัดสินใจยกเจ้าให้พ่อจ้อย
ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์อีกแล้ว
จะเพี้ยกับใคร
พี่เรื่อง
ถอยไปเลยไอ้สัตว์ขวัญ ไอ้ขวัญ
ฉันยอมรับผิดทุกอย่างขอลุงกำนันอย่าทุบตีเรียมมันเลย น้ำหน้าอย่างพวกมึง มันมารอบกันชัดๆ
อีรวยมึงถอยไป เพื่อพรากนางเรียมจากไอ้ขวัญไอ้เรื่องมันเอานางเรียมไปขายจริงๆเหรอไม่รู้
อกพี่กลัดน้องพี่มองดังคลองแสนแสบ
ฉันขอสาบานว่าฉันจะไม่มีวันทอดทิ้งพี่ขวัญทิ้งทุ่งบางกะปิ ทิ้งคลองแสนแสบ ไปจนกว่าเราจะตายจากกันจ้ะ
โอ้ว่ากังหัน ทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้ จิตคน จะหมุนกี่
แดกเข้าไป แดกไป
ต่อวัน
เรียมเอ้ย พี่คอยเจ้ามาสามปีแล้ว
เราจะให้ฉันทำยังไงล่ะจ๊ะ ในขวัญ
จวบจนบัดนี้ ไม่เห็นมีน้ำเจิงนองชื่อว่าแสนแสบคลอง เหมือนคนมองต้องแสบแสบ
มึงโกหกกู